ไปดูอีกหนึ่งพื้นที่ละครับที่จังหวัดลพบุรี
ค่ะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยนะคะหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ะนำรถบรรทุกน้ำนะคะช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งค่ะในพื้นที่ห่างไกลของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีตะเวนออกแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนค่ะผู้ประสบภัยแล้งกว่า สี่ร้อย ครอบครัวเรือนในพื้นที่หมู่ที่ หนึ่งถึงสาม ค่ะตำบลมหาสอนและหมู่ที่ ห้า ตำบลสนามแจงค่ะอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีตามโครงการรัฐตามโครงการ ราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งค่ะโดยนำน้ำสะอาดนะคะมาแจกจ่ายใส่ลงภาชนะกักเก็บน้ำตามบ้านเรือนประชาชนค่ะรวมถึงใส่ลงในถังกลางของประปาหมู่บ้านนะคะตลอดจนช่วยเหลือบรรทุกขนส่งน้ำดิบเนี่ยสำหรับผลิตน้ำประปาจากแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งอยู่ห่างไกลไปกว่า สิบ กิโลเมตรค่ะไปยังโรงผลิตน้ำประปาในหมู่บ้านซึ่งประสบปัญหาน้ำดิบไม่เพียงพอค่ะ
ใช่แล้วครับโดยในห้วง เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับสามารถขนส่งน้ำได้จำนวน ยี่สิบสอง เที่ยวรวมปริมาณน้ำครับกว่า สองแสนสองหมื่น ลิตรประชาชนก็ต่างรู้สึกซาบซึ้งนะครับแล้วก็กล่าวขอบคุณทางกองทัพบกที่ช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนในทุกโอกาสครับ
ให้อุปโภคบริโภคขอบคุณค่ะ
ครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นเสียงของผู้ที่ประสบภัยแล้งนะในพื้นที่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับจะยังคงจัดกำลังพลแล้วก็รถบรรทุกน้ำจากหน่วยขึ้นมานะครับตรงทุกหน่วยเลยในพื้นที่ออกให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนไปจนกว่าจะสิ้นสุดสถานการณ์ภัยแล้งนะครับในตอนนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะถือว่าเป็น ความช่วยเหลือของพี่ๆทหารที่ช่วยเหลือในการบรรทุกน้ำมาให้ประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรืออุปโภคบริโภครวมไปถึงประปาหมู่บ้านส่วนกลางด้วยค่ะ
ครับ